สิบ อันดับเหรียญยอดนิยม หลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญ ที่มีการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันมากที่สุด
ก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับทิวพยอดครับ วันนี้จะพามาชม สิบ อันดับเหรียญที่มีการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันมากที่สุดนะครับ มากในที่นี้ก็คือมากด้วยปริมาณของเหรียญนะครับ ไม่ใช่มากด้วยมูลค่าของปัจจัยนะครับ จะมีรุ่นไหนบ้างที่มีการผลัดเปลี่ยนและได้รับความนิยมไปชมกันเลยครับ อันดับที่สิบ เหรียญที่ระลึกพิธีวางศิลาฤกษ์อนุสาวรีย์พระยอดเมืองขวาง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สภาพสวยๆ อยู่ที่หลักร้อยปลายๆถึงหลักพันต้นๆ อันดับที่เก้า เหรียญบาทน้ำมนต์ พระพุทธมนต์มหาปรารถนา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ราคาเช่าหาเปลี่ยนมือ สภาพสวยๆ เนื้อทองแดง อยู่ที่หลักพันปลายๆถึง สองพัน ต้นๆ แล้วแต่สภาพความสวย ลำดับที่แปด เหรียญพระยอดเมืองขวางรุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนื้อทองแดง สภาพสวยๆ ราคาเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ หลักร้อยกลางๆ ถึงหลักพัน ลำดับที่เจ็ด เหรียญที่ระลึกครบรอบร้อยปี กองพลทหารราบที่สาม หรือเหรียญรุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่คำพันธ์ท่านได้สร้าง เหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนื้อทองแดง ราคาเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักร้อยกลางๆ ลำดับที่หก เหรียญนั่งพานสมปรารถนารุ่นหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราคาเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักร้อยต้นๆ แล้วแต่สภาพความสวย ลำดับที่ห้า เหรียญเสมาใหญ่มหามงคล ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนื้อทองแดง สภาพสวยๆ ราคาเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักร้อยปลายๆ ถึงหลักพันต้นๆ แล้วแต่สภาพความสวย ลำดับที่สี่ เหรียญมหาเศรษฐี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนื้อทองแดงและเนื้อทองเหลือง สภาพสวยๆ ราคาเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักพันปลายๆ เกือบถึง สองพัน แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่สาม เหรียญสองพระธาตุ หรือเหรียญพระธาตุสองหน้า สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่คำพันธ์ ลักษณะเหรียญด้านหน้าเป็นองค์พระธาตุพนม ด้านหลังเป็นพระธาตุมหาชัย มีสองบล็อกด้วยกัน คือบล็อกสายฟ้านิยม ราคาเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ หลักพันปลายๆถึง สองพัน และบล็อกธรรมดา ราคาเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ หลักร้อยกลางๆ แล้วแต่สภาพความสวย อันดับที่สอง เหรียญจันเพ็ญมหาปรารถนา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนื้อทองแดง บล็อกเข่าลอย สภาพสวยๆ ราคาเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ หลักพันกลางๆ บล็อกเข่าจม สภาพสวยๆ ราคาเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ สองถึงสามพัน บาท อันดับที่หนึ่ง เหรียญนั่งพานอภิมหาทรัพย์ ฉลองอายุครบ แปดสิบ ปี หลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ลักษณะเหรียญมีความสวยงาม และหลวงปู่ได้เคยมีดำริไว้ว่า ผู้ใดมีเหรียญอภิมหาทรัพย์ไว้บูชา ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่มีทรัพย์มาก ไม่ขัดสนไม่ขาดแคลน สำหรับเหรียญอภิมหาทรัพย์ เนื้อทองเหลืองและทองแดง ราคาเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ หลักร้อยกลางๆ ถึงหลักพันต้นๆ แล้วแต่สภาพความสวย การจัดลำดับเหรียญยอดนิยมในครั้งนี้ วัดจากอุปสงค์อุปทาน ในการเช่าหา ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายภายในตลาด อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจเข้ามารับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดี
หลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญ เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำโขง พระคณาจารย์ผู้งดงามด้วยวัดปฏิปทา ผู้สร้างวัตถุมงคลที่ล้ำเลิศ ทางด้านเมตตามหานิยม มหาโชค มหาลาภ มหามั่งมีสีสุข แคล้วคลาดนิรันตราย